ครับ เนื่องจากวันนี้เครียดมากครับ นอนไม่หลับครับ เอ่อ ก็เลยจะมาสอนวิธีทำ combat ทีเดียวกลายเป็นที่หนึ่งเซิร์ฟเลยนะครับ มาถึงเราก็ไปที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก่อนเลยครับ แล้วกด อี เอส ซี ครับ แล้วกด เอ่อ เลือก Channel ครับ แล้วกดเชื่อมต่ออีกครั้ง เออ แล้วพิมพ์ไปครับ กิตติพงศ์ครับ <laughs> at gmail dot com ครับ อย่าอย่าเสียงดังนะครับ เดี๋ยวไก่ตื่นนะครับ พาร์ทก็สุ่มๆเอาครับ เดี๋ยวก็ถูกครับ แล้วก็กดล็อกอินครับ แล้วก็เข้าไป channel ไหนก็ได้ครับ ครับ เราก็จะได้ เอ่อ ตัวละครมานะครับ เนี่ยครับ คอมแบทแสนเก้านะครับ เป็นที่หนึ่งเซิร์ฟอย่างครับ คลิปสั้นๆแค่นาทีกว่าเองนะครับ ทำให้เรากลายเป็นที่หนึ่งเซิร์ฟได้เลยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเนี่ย ถึงจะตัวละครจะแต่งตัวบ้าๆไปหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นที่หนึ่งอยู่ดีครับ โอเคครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับ